ที่เที่ยวสุด unseen แห่งใหม่ของททท ที่นี่คือวัดถ้ำกระบอกจังหวัดสระบุรี นอกจากเป็นสถานที่บำบัดยาเสพติดที่เรารู้จักกันในภาพยนตร์เรื่องน้ำพุแล้ว ยังมีลานพระพุทธรูปหินลาวาชื่อลานหลักธรรมโลกุตระทำจากหินที่ผ่านความร้อนสูงจนกลายเป็นสีดำ ด้านหน้าจะเป็นพระพุทธรูปยืนสูง ชื่อนวลจันทร์และนวลทิพย์ปางห้ามญาติและปางประทานพร ตรงกลางเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นามว่าหลวงพ่อเปิดโลก และพระพุทธรูปปางต่างๆ ทั้งสี่ทิศสีดำสนิทดูขลังมาก ทั้งยังประดิษฐานธรรมจักรอักษรสีทอง ล้อมรอบด้วยพระพุทธรูปปางมารวิชัย เบื้องหลังเป็นเขาหินปูน อีกด้านหนึ่งเป็นลานตอบแทนคุณแผ่นดิน และพระพุทธรูปสีทององค์ใหญ่นามว่า พระโพธิกัสสปะ นี่คือความงดงามของวัดถ้ำกระบอกอำเภอพระพุทธบาทสระบุรีมากันได้
เธอรู้ไหมฉันนั้นคิดถึงเธออยู่อยากให้